สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นดวงดี ดวงจากที่เคยย่ำแย่กลับมาดีท่านใดที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวราหูย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งใหญ่นะคะชาวราศีกุมภ์และจะย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ยาวไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม ปี 2568 ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ 18 เดือนที่ชาวราศีกุมภ์จะได้สัมผัสกับดาวราหูย้ายในครั้งนี้ท่านจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนใช่ว่าจะมีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านเพียงอย่างเดียวดาวราหูย้ายครั้งนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินของชาวราศีกุมภ์ค่ะแต่ว่าฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดและวิตกกังวลใจล่วงหน้านะคะในมุมที่ดีของดาวราหูมีอยู่บ้าง ที่มาอยู่ในตำแหน่งการเงินของท่านในครั้งนี้ ท่านมีดวงจะได้ทรัพย์สินที่มีค่ามีราคาแพงๆค่ะ บางท่านที่ผ่านมาตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดที่ดินอสังหาช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสและมีข่าวดีเกิดขึ้นที่ผ่านมายื่นเรื่องก็มักจะติดติดขัดขัดไม่ได้รับการอนุมัติสักทีช่วงนี้โอกาสและจังหวะดีๆจะมาถึงท่านจะได้รับการอนุมัติได้บ้านได้คอนโดได้ที่ดินอสังหาบางท่านไม่เคยมีหนี้สินก็จะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะท่านกู้ยืมสำเร็จนั่นเองนะคะบางท่านอาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่ารีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ก็อาจจะเป็นไปได้บางท่านตั้งใจที่จะซื้อรถท่านก็มีโอกาสได้ซื้อดวงของท่านในช่วง 18 เดือนนี้ท่านจะมีแรงกระตุ้นทำให้ท่านอยากมีอยากได้มากขึ้นอยากทำนั่นอยากทำนี่เพิ่มมากขึ้นท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นและจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มมีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆช่วงนี้ท่านหาเงินเก่งมากนะคะจะมีแรงกระตุ้นทำให้ท่านอยากมีรายรับเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการเงินก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายบ่อยครั้งบางท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าจะมีการตัดสินใจ ร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนที่ท่านสนิทและไว้ใจนั่นเองนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะลงทุนทำอะไรร่วมกับใครก็ตาม ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบ คิดถึงผลดีผลเสียแล้วค่อยตัดสินใจ และหากตัดสินใจที่จะลงทุนจริงๆ ท่านก็ต้องตกลงเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจน ทำหนังสือสัญญาให้เป็นกิจจลักษณะ ห้ามใจใหญ่อย่าใช้คำว่าไม่เป็นไร หรือห้ามใช้คำว่าใจวัดใจโดยเด็ดขาด จะต้องมีหนังสือสัญญาทุกเรื่อง ซึ่ง ที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ที่จริงนะคะ ในช่วงนี้ช่วงที่ดาวราหูย้ายนะคะ ห้ามลงทุนกับใคร และห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด นี่คือส่วนที่ห้ามนะคะ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ให้ทำอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น เพราะว่าในช่วง 18 เดือนนี้ สิ่งที่ห้ามก็เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง หรือว่ามีดวงจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ให้ท่านรัดกุมรอบคอบ จะให้ใครกู้ยืมเงินก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือไม่ก็ต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจน เพื่อป้องกันเรื่องวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นกับท่านในภายภาคหน้า ป้องกันเขาโกงนั่นแหละค่ะ บางท่านช่วงนี้จะมีอะไรให้ท่านทำมากขึ้นนะคะ จะมีอะไรให้ท่านทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ขยันหาเงินเก่งมีรายรับเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างก็จะเพิ่มขึ้น ข้อดีช่วงนี้ท่านจะสบายใจกับเรื่องราวบางเรื่อง เรื่องราวที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนที่คอยสร้างปัญหาให้กับท่าน คอยยุยงคนอื่นให้เกลียดชังท่าน ในช่วง 18 เดือนนี้ท่านและเขาจะมีเหตุการณ์ให้ห่างกันไป ศัตรูที่เคยกลั่นแกล้งรังแกท่าน เขาจะลดบทบาทลงค่ะ จะมีเหตุการณ์ให้เขาไม่มีเวลามาวุ่นวายกับท่าน หรือคอยทำให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจเช่น ช่วงปีครึ่งที่ผ่านมา คล้ายๆกับว่าศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ทำอะไรกับท่านเอาไว้แล้วเรื่องราวเหล่านั้นย้อนเข้าหาตัวของเขานั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถและการเดินทางของท่านจะลดน้อยลง หากที่ผ่านมา2เรื่องนี้คือรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับท่านบ่อย ช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยหนักใจกับรายจ่ายเหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนแรกของการย้ายของดาวราหู แต่รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มขึ้น เช่นมีหนี้สินเพิ่มขึ้น แต่ว่าเป็นหนี้ที่ดีต่อตัวท่านในภายภาคหน้า หรือว่าในอนาคตนะคะ หรือหมดเงินไปกับการลงทุนเพิ่ม อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะ เพราะว่ารายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะใช้จ่ายเงินไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเอง ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เจอสิ่งถูกใจ ท่านจะตัดสินใจซื้อเลยทันที จะไม่มีคำว่าห้ามใจตัวเอง หรือสิ่งนั้นถูกมากต้องรีบซื้อเดี๋ยวหมด ฉะนั้นในช่วงนี้ในเมื่อเรารู้ทิศทางดวงล่วงหน้าเราก็ต้องไม่ทำตามดวงค่ะ ต้องมีสติ หากเจอของถูกท่านก็ต้องท่องเอาไว้บอกตัวเองเอาไว้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยจะถูกกว่านี้ หรือเจอของที่อยากได้จริงๆท่านก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่ซื้อรอได้ยังไม่จำเป็น หากท่านรู้ทันกิเลสรายจ่ายของท่านจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะราหูเป็นดาวที่คอยปัดเงิน ออกจากกระเป๋าของท่าน ราหูค้นทรัพย์มักจะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงิน โดยเฉพาะหมดไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเอง แต่บางเรื่องเราก็หลีกเลี่ยงได้ อย่าตามใจตัวเองนะคะ ให้มีสติในการใช้เงินให้มากๆ ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านเริ่มวางแผนการใช้เงินจะดีที่สุด อย่าใจอ่อนขี้สงสารค่ะในช่วงนี้ หากท่านนั้น จะช่วยเหลือใครให้ท่านมีสติ ให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น และอย่าเชื่อคนอื่นมากจนเกินไป อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจเขา หากท่านจะลงทุนทำอะไรก็ตาม จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้เท่านั้น ไม่มีความรู้ห้ามเสี่ยงและห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด อย่าทำตามกระแส อย่าเอาอย่างคนอื่น เพราะดวงของคนเรานั้นแตกต่างกันออกไป อย่าโลภมาก ให้ท่านมีสติก่อนที่จะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเงินจำนวนมากๆ ช่วงนี้อย่าเชื่อหากมีใครชวนท่านไปลงทุนกับสิ่งที่ท่านไม่ถนัด เพราะเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวท่านนั่นเองค่ะ คนภายนอกจะมองว่าท่านร่ำรวยอู้ฟู่ มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บ หากเขาเดือดร้อนเขาก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆเสมอ ข้อนี้เตรียมปฏิเสธเอาไว้ได้เลยค่ะ มีคนเข้ามารบกวนท่าน หรือว่าขอยืมเงินจากท่านแน่นอน แต่ในมุมกลับกันนะคะ ช่วงนี้ท่านเองก็จะมีคนคอยช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ใครบางคนที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือ คนที่เคยช่วยเหลือท่านก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านดีขึ้น ท่านจะมีคนคอยสนับสนุนหรือออกทุนให้ ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆด้านการเงินเกิดขึ้น มีจังหวะและโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีรายจ่ายเยอะก็จริงแต่ว่ารายรับจะเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าในช่วง 18 เดือนนี้นะคะ เงินที่ท่านจะได้หลักๆมักจะมาจากความขยัน มาจากงานและจากความรู้ ความสามารถของตัวท่านเอง ทำอะไรได้ด้วยตัวเองจะดีที่สุด แต่อย่าหวังรวยเร็ว อย่าหวังรวยทางลัด เพราะโอกาสพลาดมีสูงมาก หากท่านตั้งใจที่จะรับงานพิเศษในช่วงนี้ เงินจากงานพิเศษจะเข้ามาดีเข้ามาเยอะ ท่านจะได้ทำแน่นอนค่ะ หากท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไป ในช่วงที่ดาวราหูย้ายใหม่ๆ ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้น อย่างช้าเดือนครึ่ง จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ดีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอเอาใจช่วยให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงเฮงปังปัง มีเงินไหลนองทองไหลมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ